สวัสดีครับ เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนมีใครสักคนฝากรอยแผลไว้ในใจของเรา เป็นรอยแผลที่มองไม่เห็น แต่กลับสร้างความเจ็บปวดได้มากกว่าบาดแผลทางกายหลายเท่านัก อาจเป็นคำพูดที่ไม่ใยดี การกระทำที่ไร้ความยุติธรรม หรือการทรยศหักหลังที่คาดไม่ถึง และเมื่อนั้นเองที่ภายในใจของเรามีเปลวไฟเล็กๆ ก่อตัวขึ้น เปลวไฟที่เรียกว่า ความโกรธ และเมื่อมันถูกราดรดด้วยน้ำมันแห่งความแค้น มันก็พร้อมจะลุกลามเผาผลาญทุกอย่าง ในโมงยามเช่นนั้น บ่อยครั้งเรามักจะได้ยินคำสอนที่ส่งต่อกันมาว่า อย่าโกรธ อย่าแค้นใครเลย ปล่อยให้กรรมทำลายชีวิตเขาเอง ประโยคนี้หากฟังอย่างผิวเผิน อาจจะดูเหมือนเป็นคำปลอบใจของผู้พ่ายแพ้ หรือเป็นทัศนคติของผู้อ่อนแอที่เลือกจะยอมจำนน แต่ในจักรวาลทัศนะของพระพุทธศาสนาแล้ว นี่ไม่ใช่คำปลอบใจครับ แต่มันคือมรรควิถี คือเส้นทางของผู้มีปัญญาอันสมบูรณ์ ที่จะนำพาเราออกจากห้วงทุกข์แห่งโทสะ ไปสู่สภาวะจิตที่สงบเย็นและเป็นอิสระอย่างแท้จริง วันนี้เราจะร่วมเดินทางบนเส้นทางสายนี้ด้วยกันครับ ที่จะขัดเกลาจิตใจของเราจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปสู่การถอนรากถอนโคนต้นตอของความทุกข์โดยสิ้นเชิง รากฐานแห่งการปฏิบัติ เข้าใจปัญหาและสร้างเครื่องมือแก้ไข ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีดับไฟ เราจำเป็นต้องเข้าใจธรรมชาติของไฟนั้นให้ถ่องแท้เสียก่อนครับ รากฐานของการปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน คือการเริ่มต้นจากการมองให้เห็นปัญหาอย่างแจ้งชัด และสร้างเครื่องมือที่ถูกต้องเพื่อรับมือกับมัน มายาแห่งการตอบโต้และไฟทุกข์แห่งโทสะ จุดเริ่มต้นของการเดินทาง คือการหันกลับมามองเปลวไฟในมือของเราเองครับ การมองให้เห็นโทษภัยของมันอย่างชัดเจน เพื่อสร้างฉันทะหรือความพอใจที่จะวางมันลง หนึ่ง. โทสะ ไฟที่เผาตนเองก่อนเสมอ พระพุทธองค์ทรงมีอุปมาที่เฉียบคมยิ่งนัก พระองค์เปรียบความโกรธดั่งถ่านไฟที่ลุกแดง ลองจินตนาการตามนะครับ ว่าในมือของท่านตอนนี้กำถ่านไฟร้อนๆไว้ก้อนหนึ่ง ท่านกำมันไว้แน่นด้วยความปรารถนาที่จะขว้างใส่ใครสักคนที่ทำร้ายท่าน คำถามก็คือ ก่อนที่ถ่านไฟก้อนนั้นจะไปถึงตัวเขา ใครคือคนที่ถูกความร้อนแผดเผาอยู่ตลอดเวลา ใช่แล้วครับ คือตัวเราเอง ความทุกข์ที่เกิดจากความโกรธนั้น เป็นอกุศลวิบาก หรือผลของกรรมชั่วที่เกิดขึ้นทันทีในปัจจุบันขณะที่เรากำลังโกรธ มันไม่ใช่การรอผลในชาติหน้า แต่มันคือการตกนรกทั้งเป็นในวินาทีนี้ หัวใจเต้นแรง เลือดลมสูบฉีด จิตใจร่อนรุ่มกระวนกระวาย ความคิดมืดบอด ปิดกั้นหนทางสู่ความดีงามและปัญญาทั้งปวง นี่คือสัจธรรมข้อแรกที่เราต้องยอมรับครับ ความโกรธทำร้ายเราก่อนเสมอ และทำร้ายเราหนักที่สุด การจองเวร วงจรแห่งกรรมที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเมื่อไฟแห่งโทสะนั้นผลักดันให้เราตอบโต้กลับไป ไม่ว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำ นั่นคือจุดที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่วงจรที่น่าสะพรึงกลัว ในทางพระพุทธศาสนา การพยาบาทหรือการแก้แค้น คือการสร้างกรรมใหม่ที่ไม่รู้จบ มันเปรียบเสมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ หวังจะให้ไฟมอดดับ แต่เปลวไฟกลับยิ่งโหมกระพือรุนแรงขึ้น ดังพุทธพจน์อันเป็นอมตะที่ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร การเลือกที่จะหยุดจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ครับ แต่คือชัยชนะที่แท้จริงของผู้มีปัญญา เป็นการกระทำที่กล้าหาญอย่างที่สุด ที่จะตัดโซ่ตรวนแห่งเวรกรรมให้ขาดสะบั้นลงที่ตัวเรา ไม่ส่งต่อมรดกแห่งความทุกข์นี้ไปสู่ใครอีก เอาละครับ เมื่อเราเห็นภาพของไฟที่เผาตัวเอง และวงจรที่ไม่สิ้นสุดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะดับไฟก้อนนี้และก้าวออกจากวงจรนี้ได้อย่างไร สอง สะพานแห่งปัญญาจากปฏิกิริยาสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้ง การดับไฟด้วยอารมณ์มีแต่จะสร้างควันและความเสียหายครับ แต่การดับไฟด้วยปัญญาจะนำมาซึ่งความสงบและปลอดภัย เมื่อเราเห็นโทษของความโกรธแล้ว ขั้นต่อไปคือการสร้างสะพานแห่งปัญญา เพื่อเดินข้ามฝั่งจากดินแดนที่มืดบอดของอารมณ์ ไปสู่แผ่นดินที่สว่างไสวของการปล่อยวาง เสาหลักของสะพานต้นแรกคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิในกฎแห่งกรรม คือการมีความเห็นที่ถูกต้องต่อกฎแห่งกรรมนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า กรรมก็ไม่ต่างกับกฎแรงโน้มถ่วงของโลก มันเป็นกฎธรรมชาติสากลที่ทำงานอย่างเที่ยงตรง เป็นกลางและเป็นอิสระ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎนี้ได้ เมื่อเราปล่อยวัตถุจากที่สูง มันย่อมตกลงสู่พื้นเสมอ เราไม่เคยโกรธเกลียดกฎแรงโน้มถ่วง เราแค่ยอมรับและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน กฎแห่งกรรมก็เช่นเดียวกันครับ การกระทำกรรมของผู้อื่นที่ประกอบด้วยเจตนาอันเป็นอกุศลนั้น เป็นสมบัติของเขาโดยสมบูรณ์ และผลลัพธ์วิบากที่จะเกิดขึ้นย่อมเป็นสิ่งที่เขาต้องได้รับอย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสาปแช่ง แต่คือการเคารพในกฎธรรมชาติ คือการถอนตัวเองออกจากตำแหน่งผู้พิพากษา หรือเพชฌฆาตซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของเราเลย แล้วปล่อยให้กลไกของกรรมทำงานของมันไปอย่างเที่ยงตรง และเสาหลักของสะพานต้นที่สองที่จะทำให้โครงสร้างนี้สมบูรณ์และแข็งแกร่งอย่างที่สุดคือ สอง การเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ นี่คือปัญญาในระดับที่สูงขึ้น ที่จะทำให้ความโกรธสูญเสียฐานที่ตั้งของมันไปโดยสิ้นเชิง คือการมองเห็นความจริงสากลสามประการที่ซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่ง หรือที่เรียกว่า ไตรลักษณ์ หนึ่ง คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ลองพิจารณาดูให้ดีเถิดครับ คำพูดที่ทิ่มแทงใจเรา การกระทำที่ทำร้ายเรานั้น มันได้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปแล้วในอดีต มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ผ่านไปแล้วเหมือนสายลม การที่เรายังคงเจ็บปวด คือการที่เราพยายามจะกำสายลมนั้นไว้ ยึดมั่นกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป สอง คือทุกขัง ความเป็นทุกข์ การแบกความโกรธไว้ก็คือการแบกของร้อน ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว มันคือสภาวะที่ทนอยู่ได้ยาก เป็นทุกข์โดยตัวของมันเอง เมื่อปัญญาเห็นตามจริงว่า การโกรธนี่แหละคือตัวทุกข์ จิตย่อมปรารถนาจะวางมันลงเพื่อความผาสุกของตนเอง และ สาม คืออนัตตา ความไม่มีตัวตน นี่คือหัวใจที่ลึกซึ้งที่สุดครับ เวลาที่เราถูกกระทำ เราจะรู้สึกว่ามีตัวเราที่ถูกทำร้าย มีเกียรติของเราถูกลบหลู่ แต่ในมุมมองของพระพุทธศาสนา ตัวตนที่เรายึดมั่นนั้น เป็นเพียงการประชุมกันของส่วนประกอบห้าอย่างที่เรียกว่าขันธ์ห้าเท่านั้น มันไม่มีแก่นแท้ถาวรใดให้ถูกทำร้ายได้เลย ความรู้สึกเจ็บปวดเป็นเพียงเวทนาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความโกรธแค้นเป็นเพียงสังขารหรือความคิดปรุงแต่งที่ผุดขึ้นแล้วก็หายไป เมื่อไม่มีผู้ถูกกระทำที่เป็นตัวตนจริงๆแล้ว ความโกรธแค้นจะไปตั้งอยู่ที่ไหนได้ครับ เมื่อสะพานแห่งปัญญาของเราตั้งมั่นแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินข้ามสะพานนี้ด้วยยานพาหนะที่ดีที่สุด นั่นคือการลงมือปฏิบัติครับ ขอแสดงความเคารพ ภาวนากรรมฐาน การบ่มเพาะโอสถทิพย์ชำระจิต เมื่อเรามีแผนที่แห่งปัญญาแล้ว ก็ถึงเวลาของการเดินทาง คือการลงมือปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตของเราอย่างเป็นรูปธรรม เปรียบเสมือนการบ่มเพาะโอสถทิพย์ขึ้นมาเพื่อชำระล้างพิษร้ายแห่งโทสะ โอสถขนานเอกที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้เราก็คือ สามจุดหนึ่ง การเจริญพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่คือธรรมะอันประเสริฐสี่ประการที่เป็นยาถอนพิษของความโกรธโดยตรง เมตตา คือการแผ่ความรักความปรารถนาดีไปให้สรรพสัตว์แม้กระทั่งคนที่เป็นศัตรูของเรา ลองเปลี่ยนจากความคิดว่า ขอให้มันพินาศ เป็นขอให้ท่านมีความสุขเถิด เมื่อความปรารถนาดีเกิดขึ้น ความเกลียดชังย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ กรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ลองมองคนที่ทำร้ายเราด้วยมุมมองใหม่ ว่าเขาช่างน่าสงสารเหลือเกิน ที่ต้องตกเป็นทาสของกิเลสและความไม่รู้กำลังสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้ตัวเอง เมื่อความสงสารเกิดขึ้น ความโกรธย่อมแปลเปลี่ยนเป็นความเห็นใจ มุทิตาคือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี โอสถขนานนี้ใช้กำจัดความริษยา ซึ่งเป็นญาติสนิทของความโกรธโดยตรง และอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง ซึ่งเป็นผลลัพธ์สุดท้ายที่งดงามที่สุดของการปฏิบัติ เมื่อปัญญาของเราเห็นแจ้งในกฎแห่งกรรมและไตรลักษณ์แล้ว จิตจะตั้งมั่นอยู่ในความสงบ สามารถเฝ้าดูทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย โดยไม่ปล่อยให้ใจต้องทุกข์ร้อนไปด้วย สามจุดสอง การบำเพ็ญขันติบารมี และระหว่างที่เรากำลังบ่มเพาะโอสถเหล่านี้ เราต้องมีกรอบป้องกันชั้นเลิศ นั่นคือขันติครับ ขันติในทางพุทธศาสนาไม่ใช่ความอดทนแบบจำยอมหรืออ่อนแอ แต่คือความอดทนอดกลั้นที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างแท้จริง เปรียบดังต้นโอ๊กที่ยิ่งใหญ่สามารถยืนหยัดต้านทานพายุได้ ไม่ใช่เพราะมันแข็งทื่อ แต่เพราะมันหยั่งรากลึกและมีความยืดหยุ่นฉันใด ผู้มีขันติก็ฉันนั้น คือผู้ที่สามารถอดทนต่อแรงกระทบของโลกธรรมได้ โดยที่จิตใจไม่หวั่นไหว การฝึกขันติคือการซื้อเวลาให้สะพานแห่งปัญญาของเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ ก่อนที่ไฟแห่งอารมณ์จะลุกลาม และนี่คือรากฐานทั้งหมดของการปฏิบัติในหมวดแรกครับ เราได้เริ่มต้นจากการมองเห็นโทษภัยของไฟแห่งโทสะ จากนั้นได้สร้างสะพานแห่งปัญญาเพื่อทำความเข้าใจในกฎแห่งกรรมและไตรลักษณ์ และสุดท้ายเราได้เรียนรู้วิธีการบ่มเพาะโอสถทิพย์คือพรหมวิหารสี่และสร้างกรอบป้องกันคือขันติบารมี นี่คือการวางรากฐานที่มั่นคง แต่การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดครับ เพราะนี่เป็นเพียงการจัดการกับอาการที่ปลายเหตุเท่านั้นครับ วิถีแห่งปัญญาญาณ การถอนรากเหง้าแห่งความโกรธ ญาณในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงปัญญาที่หยั่งรู้ เป็นความเข้าใจที่ไม่ได้เกิดจากการคิดนึกเอา แต่เกิดจากการเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ในหมวดนี้เราจะใช้ปัญญาญาณที่คมกริบดุจเพชร ส่องทะลุเข้าไปในกลไกของจิต เพื่อทำลายต้นตอของความโกรธให้สิ้นไป ต่อไปเราจะใช้วิปัสสนาญาณการทลายมายาแห่งตัวตนผู้ถูกกระทำ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเพียงแค่คำพูดประโยคเดียว หรือสายตาที่ไม่เป็นมิตร เพียงคู่เดียว ถึงสามารถจุดไฟแห่งความโกรธแค้นที่รุนแรงมหาศาลขึ้นในใจเราได้ ต้นกำเนิดของพลังทำลายล้างนี้มาจากไหน คำตอบอยู่ในกลไกการทำงานของจิตเราเองครับ การปฏิบัติในระดับนี้คือการหันกลับมาเป็นนักสังเกตการณ์เฝ้าดูละครที่เกิดขึ้นในโรงละครแห่งจิตของเรา สี่จุดหนึ่ง การเห็นแจ้งในปฏิจจสมุปบาท พระพุทธองค์ทรงค้นพบกฎธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งการเกิดขึ้นพร้อมของสิ่งต่างๆ ซึ่งอธิบายกระบวนการเกิดทุกข์ได้อย่างเป็นระบบเหมือนลูกโซ่ที่เกี่ยวข้องกันเป็นท่อๆ เมื่อเรานำกฎนี้มาถอดรหัสความโกรธ จะเห็นภาพที่น่าทึ่งมากครับ กระบวนการมันเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว จากผัสสะ คือเมื่อตาเราเห็น หูเราได้ยินสิ่งที่ไม่น่าพอใจ มันจะส่งต่อไปยังเวทนา คือความรู้สึกไม่สบายใจ ความขุ่นมัว จากนั้นจะเกิดตัณหา คือความอยากที่จะผลักไสความรู้สึกแย่ๆนี้ออกไป หรืออยากจะทำลายต้นตอของมัน และนี่คือข้อต่อที่สำคัญที่สุดของโซ่ตรวนเส้นนี้ครับ อุปาทาน อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรง มันคือช่วงเวลาที่จิตของเราสร้างเรื่องราวขึ้นมาว่า ฉันถูกดูหมิ่น เกลียดของฉันถูกทำลาย เขาทำกับฉันแบบนี้ได้อย่างไร วินาทีที่อุปาทานเกิดขึ้นนี่เองครับ ที่ความรู้สึกไม่สบายใจธรรมดาดาได้แปลสภาพเป็นความโกรธแค้นที่ฝังลึก เพราะมันได้สร้างตัวตนของผู้ถูกกระทำขึ้นมาแล้ว เมื่อผู้ปฏิบัติได้เห็นกระบวนการนี้ตามความเป็นจริงด้วยปัญญา จะตระหนักได้ทันทีว่า ความโกรธไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่อาศัยเหตุปัจจัยเหล่านี้เกิดขึ้นเท่านั้น และเราสามารถตัดโซ่ตรวนเส้นนี้ให้ขาดลงได้ ที่ข้อสำคัญคืออุปาทาน แล้วเราจะตัดมันได้อย่างไร เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดก็คือ สี่จุดสอง การเจริญเวทนานุปัสสนา คือการมีสติรู้เท่าทัน เวทนา หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อมีสิ่งที่ไม่น่าพอใจมากระทบ ก่อนที่จิตจะเริ่มปรุงแต่งเป็นเรื่องราวใหญ่โต ให้เราลองหันกลับมารับรู้แค่สภาวะที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจ รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มีความรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้น อ๋อ ตอนนี้หัวใจเต้นแรง อ๋อ ตอนนี้มีความร้อนเกิดขึ้นที่ใบหน้า รับรู้มันเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังสังเกตปรากฏการณ์ในห้องทดลอง โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปแทรกแซง ไม่เติมเรื่องเล่า ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัตินี้จะสอนให้เราสามารถแยกความเจ็บปวดออกจากความทุกข์ทรมานได้อย่างเด็ดขาด ความเจ็บปวดจากคำพูดที่ทิ่มแทง มันเป็นเพียงสภาวะธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไป แต่ความทุกข์ทรมานจากความแค้นที่ยาวนานข้ามวันข้ามคืนนั้น เกิดจากเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นซ้ำเติมตัวเราเองต่างหาก เมื่อเราสามารถเห็นเพียงเวทนาโดยไม่สร้างอุปาทาน โซ่ตรวนแห่งความโกรธก็ย่อมขาดสะบั้นลงณตรงนั้น กรรมสกตายาน ปัญญาหยั่งรู้ในกรรมกลไกอันเป็นกลาง เมื่อเราเข้าใจกลไกภายในจิตของตนเองแล้ว คราวนี้เราจะสามารถมองออกไปสู่โลกภายนอก และเข้าใจกฎแห่งกรรมด้วยสายตาคู่ใหม่ เป็นสายตาที่ยกระดับจากความเชื่อไปสู่ปัญญาที่หยั่งรู้ ห้าจุดหนึ่ง เจตนาคือตัวกรรม มีพุทธพจน์บทหนึ่งที่ถือเป็นการปฏิวัติความเข้าใจเรื่องกรรมอย่างสิ้นเชิง พระองค์ตรัสว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวตามิ ซึ่งแปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม นี่หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าตัวกรรมที่แท้จริงไม่ใช่การกระทำภายนอก แต่คือเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นต่างหาก ดังนั้นในวินาทีที่ใครบางคนมีเจตนาคิดร้ายต่อเรา ในวินาทีนั้นเอง กรรมชั่วของเขาก็ได้เกิดขึ้นอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วในจิตของเขา เปรียบเสมือนเขาได้ดื่มยาพิษเข้าไปแล้วด้วยตัวเขาเอง ความโกรธหรือไม่โกรธของเราไม่ได้มีผลใดๆ ต่อการทำงานของกลไกนี้เลย การที่เราจะไปตอบโต้หรือไม่ ก็ไม่ได้ทำให้กรรมของเขาหนักขึ้นหรือเบาลง เพราะกฎแห่งกรรมไม่ใช่ศาลเตี้ยแห่งจักรวาลที่รอคอยความโกรธของเราไปเป็นพยาน แต่มันเป็นเกลาในที่เป็นกลางและทำงานของมันเองอย่างเที่ยงตรง ดุจเดียวกับกฎฟิสิกส์ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะเห็นว่าการโกรธแค้นเพื่อหวังให้เขารับกรรมนั้น เป็นความเหนื่อยเปล่าโดยแท้ ห้าจุดสอง วิบากที่รอเวลาสุกงอม แต่หลายครั้งเราก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมคนที่ทำไม่ดีถึงยังดูมีความสุข ทำไมกฎแห่งกรรมถึงทำงานช้านัก พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้อย่างงดงามครับ พระองค์เปรียบกรรมเหมือนเมล็ดพันธุ์ เมล็ดมะม่วงที่เราปลูกในวันนี้ ย่อมไม่ให้ผลเป็นมะม่วงในวันพรุ่งนี้ฉันใด กรรมชั่วที่ใครบางคนได้หว่านไว้ ก็ต้องรอคอยเหตุปัจจัยที่เหมาะสม รอเวลาที่มันจะเติบโตและสุกงอมเพื่อส่งผลฉันนั้น ปัญญาที่หยั่งรู้ในข้อนี้ จะเปลี่ยนความกระวนกระวายใจในรอคอย ให้กลายเป็นความอดทนที่เปี่ยมด้วยความสงบ ไม่ใช่การเฝ้ารอด้วยความสะใจ แต่เป็นการยอมรับและวางใจในกฎธรรมชาติด้วยอุเบกขาอย่างแท้จริง ชั่วตาย ภาวนามยปัญญา สถาปัตยกรรมจิตเกษมจากกิเลสอาสวะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงภาคสุดท้าย ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติ คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของจิตใจเราอย่างถาวร จากจิตที่พร้อมจะติดไฟ ไปสู่สภาวะของจิตที่สงบเย็น และเป็นอิสระอย่างแท้จริง หกจุดหนึ่ง การขุดรากถอนโคน ปฏิฆานุสัย ความโกรธที่เราแสดงออกมาในแต่ละครั้งนั้น เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งครับ ที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำแห่งจิตสำนึกของเรานั้น มีกิเลสละเอียดที่นอนเนื่องฝังลึกอยู่ เรียกว่าอนุสัย สำหรับความโกรธนี้ เราเรียกว่า ปฏิฆานุสัย มันคือความขุ่นเคือง ความหงุดหงิด ความไม่พอใจที่พร้อมจะถูกปลุกขึ้นมาได้ทุกเมื่อ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่อง ก็เปรียบเสมือนการส่งนักประดาน้ำแห่งสติปัญญา ดำดิ่งลึกลงไป เพื่อขุดรากถอนโคนปฏิฆานุสัยนี้ให้สิ้นไป ไม่ใช่แค่การตัดแต่งกิ่งใบที่ผิวดินอีกต่อไป แต่เป็นการทำลายรากแก้วของมัน เมื่อรากเหง้าของความโกรธถูกทำลายแล้ว แม้จะมีพายุลมแรงแค่ไหนพัดมา ก็ไม่อาจทำให้ต้นไม้แห่งจิตใจของเราต้องสั่นคลอนได้อีก หกจุดสอง พระนิพพาน สันติบทสุดท้ายแห่งการไม่ผูกเวร ผู้บรรยาย และเส้นทางทั้งหมดที่เราได้เดินทางมาด้วยกันนี้ ล้วนมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน นั่นคือพระนิพพาน คำว่านิพพานนั้น แปลอย่างตรงไปตรงมาว่า ความดับเย็น คือการดับสิ้นซึ่งไฟแห่งกิเลสทั้งปวง ไฟแห่งความโลภ ไฟแห่งความหลง และแน่นอน ไฟแห่งโทสะ ผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ คือผู้ที่ได้ขุดรากถอนโคนปฏิฆานุสัยจนหมดสิ้นแล้ว จิตของท่านจึงเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาอย่างไร้เงื่อนไข เป็นอิสระจากความโกรธแค้นพยาบาททั้งปวงอย่างถาวร ดังนั้น กระบวนการไม่โกรธ ไม่แค้น และปล่อยวางในกฎแห่งกรรมทั้งหมดนี้ จึงไม่ใช่เพียงเทคนิคเพื่อความสบายใจชั่วคราว แต่มันคือเส้นทางที่ดำเนินไปสู่เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา คือความสงบเย็นและอิสรภาพอันเป็นอมตะนั่นเองมรรควิถีแห่งการไม่โกรธและปล่อยวางในกฎแห่งกรรม จึงเป็นการเดินทางที่สมบูรณ์ในตัวเอง เป็นการแปลเปลี่ยนสถานะของเราจากทาสของอารมณ์ ที่ต้องคอยกำถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือ ไปสู่ผู้เป็นอิสระด้วยปัญญา ผู้ที่สามารถวางถ่านไฟนั้นลง แล้วใช้มือนั้นสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีงาม ให้กับตนเองและโลกใบนี้ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่นี่คือความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณที่สูงที่สุดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง